เพื่อนๆพี่ๆทุกคนเจอกับระยาอีกเนาะ หายหน้าหายตากันไปตั้งนานเลยเนาะคิดถึงกันไหมเอ่ย วันนี้ระยาจะมาทำ random ให้พี่ๆเพื่อนๆดีกว่าเนาะ ห่างหายกันไปตั้งนานเลย เรามาถามความรู้สึกของเขาสิ เขายังรู้สึก รัก รู้สึกคิดถึงคุณไหม เนาะ ในวันนี้เนาะ คนที่คุณรักเนาะไม่ว่าจะเพิ่งคบกันหรือว่าคบกันนานแล้วหรือว่า เป็นรักที่มีระยะห่างกันไปเนาะสักพักแล้วหรือไม่ได้คุยกัน เอ่อ ไม่ค่อยได้ติดต่อสื่อสารหรือคุยกันหรือเป็นความรักที่อยู่ไกลกัน อะไรประมาณนั้นนะเนาะเรามาเช็คดูความรู้สึกของเขาสิเนาะ เราอยากจะเปิดไพ่สักสิบใบเนาะ แล้วก็ให้ไพ่สำนักนี้เนาะ อ่านเรื่องราว บอกเรื่องราวเรื่องราวของคุณและเขาเนาะ โอเคเราไปเบิ่งดูกันเลยเนาะ ใบแรก The Tower มีอะไรเกิดขึ้นแบบกระทันหันหรือเปล่า อืม เกิดการทะเลาะกันไม่เข้าใจกันใช่ไหม อ๋ออยู่ห่างไกลกันมีระยะทางเนาะ ระยะห่างกัน ต่างคน ต่างแอบส่องแอบมองกันแล้วก็ อ๋อ มีความคิดถึงกันอยู่ในนั้นนะ ราชินีถ้วย ห้าไม้ห้าดาบ Judgment The Star หนึ่งถ้วย เด็กถ้วยแล้วก็ห้าเหรียญ เอ่อเขาคิดยังไงกับคุณเขาคิดถึงคุณไหม คุณและเขา อาจจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่าง เนาะ เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ทะเลาะกันเหรอ ไม่เข้าใจกัน เพราะความห่างไกลไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันหรือเปล่า หรือคุณและเขาอาจจะไปสนใจกับงานการความสำเร็จเนาะ ก็เลย ทิ้งอีกฝ่าย ให้มีความเศร้าเสียใจคิดถึงอืมแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ แล้วก็ได้แต่หวังว่าคุณจะยังรู้สึกดีกับเขาเหมือนเดิมเนาะ เขาค่อนข้างเสียใจเนี่ย อืม มีธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนเนาะ ธาตุดินพฤษภกันมังกรขึ้นมาราศีกุมขึ้นมานะ ประมาณนั้นเนาะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาอาจจะ ทะเลาะกันจบกันไปบางคู่ บางคน บางความสัมพันธ์เนาะ แล้วก็มีระยะทางระยะห่างกันไปแล้วต่างคนต่างหันหน้าไปทำงาน แต่ก็ยังมีความรู้สึกคิดถึง มีความรู้สึกเสียดาย เสียใจ ยังเก็บความรู้สึกนั้นเอาไว้ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ก็ต้องปล่อยวาง เนาะ แล้วก็อาจจะยังมีความรู้สึกลึกๆว่า ยังมีความคิดความหวัง ว่าคุณจะมีความรู้สึกดีๆให้เขาอยู่เนาะ เราไปดูกันเลยอีกเลยเนาะ ว่าจะมีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นอีกไหมในอนาคตอันใกล้นี้หรือเดือนกันยายนเนี่ยเนาะ จะมีเหตุการณ์อะไรเปลี่ยนแปลงกันไปอีก The Moon King of Cups คิดเนาะ ทบทวน อืม หนึ่งดาบ แปดดาบ เขาก็คิดนะ คิดอยากติดต่อสื่อสาร แต่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งอาจจะบล็อก อืม บล็อกการติดต่อหรือบล็อกความรู้สึกเนาะ อืม อยากจะ take action แต่ก็นิ่งก่อน คิดก่อน จะเข้ามาเล่นๆไม่ได้ อืม มันมีความคู่กันอยู่ในนั้นเนาะ Empress Emperor เนาะ หกถ้วย อ๋อ พลังงานของความรักเก่า คนรักเก่าในอดีตหรืออดีตชาติอะไรเนาะ อ๋อ สองถ้วย แล้วก็อะไรเนี่ย อัศวินเหรียญ อืม อนาคตอันใกล้นี่เนาะ ไพ่ใต้สำรับ สองเหรียญ จะมีการติดต่อสื่อสารกลับมาแน่นอน อืม อนาคตอันใกล้ๆเนี่ยเนาะ อ๋อ ช่วงนี้ต่างคนต่าง คิดถึงกันแน่เลยอะ อยากติดต่อสื่อสาร แต่ก็ มีฝั่งใดฝั่งหนึ่งอาจจะบล็อก การติดต่อสื่อสารหรือบล็อกความรู้สึกก็เป็นได้เนาะ อืม เขามองว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ เพียบพร้อม มีความเป็นแม่สูงเนาะ มีความเมตตาปราณี เออ อยู่ในนั้น มีความอุดมสมบูรณ์ มีความสวยเนาะ แล้วก็เขาอยากจะ take action นะ อาจจะต่างชาติต่างภาษาได้เนาะ มีความรักแหม ความรักอยู่ในนั้น เคยเป็นเพื่อนกันด้วย ความรู้สึกดีๆให้กัน ต่างฝ่ายต่างมีเสน่ห์เนาะ เย้ายวน ต่างฝ่ายต่างมีเสน่ห์ มี passion ต่อกันเนาะ มันจะได้วนเวียนกลับมาเนี่ยแหละ อืม ยังไม่ได้ขาดกันเนาะ จะมี จะได้มีการตัดสินใจติดต่อสื่อสารมา อาจจะได้รับข้อความก็ได้เนาะ ยังมีความรู้สึกดีให้กันนะ อนาคตอันใกล้นี้เขาอยากบอกข้อความอะไรถึงคุณเนาะ เออ พลังงานที่ดีนะ เดือนกันยายนเนาะ ความรู้สึกดีๆเกิดขึ้น อ่ะ เขาคนนั้นอยากฝากข้อความอะไรถึงคุณสักห้าใบเนาะ เขาอยากบอกอะไร ห้าถ้วย เขาอยากบอกอะไรกับคุณเนาะ ว่าใบนี้อยากออก อืม ห้าถ้วย Emperor เขาอาจจะนิ่งกับคุณหรือ ทำให้คุณเสียใจเนาะ อาจจะ ไม่ได้บอกความรู้สึกกับคุณ เออ ปล่อยให้คุณ ร้องไห้เสียใจ เศร้าโศกเสียใจคนเดียวเนาะ อะไรอีก ขออีกสักสามใบเนาะ ออกมาสิคะ อืม อยากบอกอะไรอีกคะ อยากบอกอะไรอีก อืม สองใบนี้เอาไปเลยเนาะ อืม อัศวินถือ เหรียญอัศวินถือไม้ เป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยกันเลยเนาะ อาจจะเป็นคนแบบ ความคิดคล้ายๆกัน แล้วก็ <laughs> เอาใบเดียวพอเนาะ เก้าดาบ อืม เขาคิดเยอะคิดมากนะ หรือเขาอาจจะอยากบอกคุณว่า ไพ่ใต้สำรับเนี่ย อืม The Magician เขาอยากฝากข้อความบอกคุณว่า เขาอยากขอโทษคุณเนาะ ที่เขานิ่งไปทำให้คุณคิดเยอะคิดมากนอนไม่หลับหรือว่าเสียอกเสียใจเนาะ แต่เขาก็ยังรู้สึกดีกับคุณ ยังมี passion กับคุณเนาะ คนคนนี้คุณและเขา อาจจะมีความเป็นผู้นำเป็น มีความเก่งความฉลาดเนาะ เขาอยากบอกว่า เลิก คิดมากเลิกเสียอกเสียใจได้แล้ว แล้วก็ เขากำลังจะเข้ามา กำลังจะเดินทางมาหาหรือส่งข้อความมาหาเนาะ ให้เชื่อมั่นเชื่อใจในความรักของเขาให้มีความมั่นคงในความรู้สึกของคุณ ว่า เขายังรัก และก็ยังมั่นคงกับความรู้สึกของเขา ถ้าเขารักคุณเขาก็รักคุณเหมือนเดิม อืม เขาก็มองคุณว่าคุณเป็นคนที่เก่งฉลาดแล้วก็มี passion กับการทำงานมีเสน่ห์ต่อเขามากมาย เขายังเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ ยังคิดถึงคุณ ถ้าคุณหันหลังให้แล้ว เขาก็เสียดาย เสียใจเนาะ ถ้าคุณยังเปิดโอกาสให้เขา เขาก็อยากหยิบยื่น สิ่งดีๆ ให้กับคุณ เนาะ ประมาณนั้น พี่หน่อยไม่ซีเรียสเนาะ อันนี้เป็น random เพื่อนๆพี่เนาะ อืม มันไม่สามารถตรงกับคุณหรือตรงกับคนใดคนหนึ่งได้เนาะ ฟังเพื่อความสนุกและความบันเทิงก็พอเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้เรียก็หวังว่าพี่ๆเพื่อนๆทุกคนจะนั่งฟัง นอนฟังอย่างมีความสุขเนาะ สำหรับวันนี้เรียก็มีมาฝากเพียงเท่านี้เนาะ ไว้เจอกับเรียในคลิปใหม่ในครั้งต่อไปเนาะ สำหรับวันนี้เรียไปละ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย